นี่มาเจอลุง
เดือนเดือนนี้
ขายลอตเตอรี่อยู่ลุง
เดือนเดือนครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
สมพรครับ
ฮะ
สมพรครับ
สมพร
ครับผม
นามสกุล
เพิ่มพื้นครับ
เอิมพึ่ง
ครับ
อยู่บ้านเลขที่อะไรฮะ
แปดสิบหกทับสอง
แปดสิบหกทับสอง
ครับผม
บ้าน
หมู่สองครับ
หมู่สอง
ครับผม
บ้านอะไรครับ
ปลาแดงครับ
ป่าแดก
ปลาแดงครับ
ป่าแดก
ปลาแดง
ป่าแดง
ครับผม
ตำบลอะไรฮะ
ตำบลตำบลปลาแดงครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองแพร่ครับ
เมืองแพร่
เป็นจังหวัดแพร่
ลุงชื่อเล่นชื่ออะไร
จางครับ
ชื่อจาง
ครับผม
ขายลอตเตอรี่อยู่นี่นานยัง
โอ้สิบกว่า สามสิบห้า เกือบจะห้าสิบแล้ว
โอ้ขายที่นี่นะ
ครับผม
ทำไมมาได้มาขายหลังข้างหลังจัง
เพราะว่าผมไป ไปห้องน้ำไกลไม่ได้ครับ
อ๋ออยู่นี่ใกล้ห้องน้ำ
ครับผม
เป็นอะไรขาเป็นอะไรลุง
เป็นตั้งแต่เป็นมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ครับผม
ไม่มีครอบครัวบ่
ยังไม่มีครับ
โอ้นี่ขาย ลอตเตอรี่อยู่ตรง ตรงหน้าห้องน้ำ
ครับผม
ห้องน้ำนะครับสุขานะครับตรงวัดพระธาตุช่อแห่ นะครับท่านใดที่ผ่านมาทาง จังหวัดแพร่แล้วมาไหว้พระธาตุช่อแห่ก็มาอุดหนุนลุงจางใช่ไหม
ครับผม
ลุง ลำบากไหม
ผมก็อดทนเอาครับ
นี่
ครับ
สัจธรรมเลย
ฮะ
อดทนเหรอฮะ
อดทนเอาครับ
ท้อไหม
ไม่ท้อครับ
เหรอสู้ไหม
สู้ครับ
โอ้ น้ำใจอยากลุง
ครับ
ถ้าเกิดไปได้อยากไปเจอแม่ไหม
ผมจะไปเพราะว่า อันนี้มันออกแล้วก่อนผมจะไปเอง
เหรอ ที่ ไกลไหม
โลครึ่งครับ
โลครึ่ง
ครับผม
แต่ว่าอยากเจอไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมรออันนี้ออกออกแล้วก่อน
รอเงินใช่ไหม
ครับ
รอเนี่ยขายหมดเนี่ย
ครับ
อันนี้คือหานี่คือเลี้ยงแม่แม่เป็นอะไรนะฮะ
นอนติดเตียงครับ
นอนติดเตียง
ครับผม
ชิด
ตอนตอนแรกแกแกแกเอาข้าวมาส่งผม
ไม่
แกไปล้มที่บ้านอ่ะ
รถล้ม
ตัวแกล้มอ่ะ
โอ้เดินล้ม
ครับ
อ๋อ สุดสุด
ก็เลยลุกไม่ได้เลย
ลุกไม่ได้เลย
ครับผม
โอ้
ถึงวันนี้ผมก็ เอาเงินไปเลี้ยงแม่อยู่
อันนี้คือขายลอตเตอรี่นี่คือเอาเงินไปเลี้ยงแม่
ครับผม
แม่สุดจริงหัวใจลุงจางเนี่ย
กำไรอ่ะ
กำไร
เอาเงินเอากำไรไปเลี้ยงแม่อยู่
โอ้ ละนี่คือหาเลี้ยง
ครับผม
ที่ที่ที่ขายลอตเตอรี่นี่หาเลี้ยงตัวเองแล้ว
อืมเอาไปให้แม่อีก
เอาไปให้แม่อีก
ครับผม
โอ้ สุด เนี่ย
<laughs>
โอ้ สุดยอดหัวใจลุงเนี่ย อ๋อนี่คือลุงนี่เดินเดินได้ไหมฮะขออนุญาต
ไม่ไม่ได้ครับ
อ๋อจะต้องใช้มือ
ต้องหาเอา
คานเอา
ครับผม
ลุงลำบากไหม ลำบากไหม
ผมก็ทนเอา
ทนเอา
ครับ
โอ้ทำไมใจเข้มแข็งจัง
แล้วแต่มันจะ มันจะมันจะ มันจะไปไม่ได้ไม่รู้
ไม่รู้ เหรอ
ทำมันไปก็ดี
เออ
อ่า
ทำไมอ่ะ
มันมันไม่ไปก็ เราก็หากินอย่างนี้แหละ
เหรอ
ครับผม
มีพี่น้องไหมล่ะ
ผมมีแต่หลานครับ
มีแต่หลาน อ๋อแสดงว่าลุงลูกคนเดียวอ่ะ
บอ ลูกของ
แม่
พี่สาว
เออพี่สาว
พี่สาวก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว
ครับผม
ว้าชีวิต
ผมก็ ผมก็เลยเลี้ยงแม่อยู่
ลุงนี่เลี้ยงแม่อีก
ครับผม
ว้าสุดสุด ลุง
ใจผมเนี่ยโอเคครับ
ใจนี่โอเคเลย
<laughs>
โอ้ สุดยอดทำไมเข้มแข็งจัง
เพราะว่าผมเกิดมาอย่างนี้แหละครับ
โอ้
ตอนเด็กๆเขาพอพอผมอ่ะ มึงต้องมึงต้องใจใจแค่แข็งไว้นะ
เออ
โอเคครับพ่ออ่ะ
อ๋อพ่อบอกใช่ไหม
ครับ
พ่อยังอยู่ไหม
ตายไปไปแล้วครับ
อ๋อตายไปแล้ว
อืม แล้วผมไม่ได้ผมผมยังเลี้ยงแม่ผมอยู่
เลี้ยงแม่อยู่ สุดสุด อ๋อ
ผมไม่ครับผมไม่จ้างครับ
หืม
ไม่จ้างทำอะไรอ่ะผมก็มาขายอย่างเงี้ยแหละ
ขายอยู่ในกี่ปีแล้วนะ
โอ้ย ประมาณอยู
ตั้ง่แต่ปีไหนจำได้ไหมพอได้นะ
ผมขายประมาณตั้งแต่อายุได้สิบสามปีอ่ะ
อ๋ออายุได้สิบสามปีเอามาขายแล้ว
ครับผม ครับ
ลุงถามหน่อยถ้าหมดนี้ได้เท่าไหร่
ผมก็ได้ใบละสามบาท
ใบละสามบาทงวดหนึ่งกี่ใบ
วันนี้ร้อยนะครับ
ร้อยหนึ่ง เอาก็ได้สามร้อย
ครับ
หมดเนี่ย
ครับผม
ซึ่งมันงวดหนึ่งนะ งวดหนึ่งสิบห้าวันนะ
ครับผม
ได้เท่าไหร่นะ
ใบละสามบาทครับ
ใบละสามบาท ได้สามร้อย โหลุง เดือนหนึ่งหกร้อย
หกร้อยผมก็เอาเอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่ผมก็ผมก็เอามาใจหนึ่งร้อยหนึ่ง
เอามาใช้ร้อยหนึ่ง
ครับผม
เอาให้แม่สองร้อย
ไปไปวันละเดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่งนะ
ครับผม
เอาลุงร้อยหนึ่งแล้วจะกินยังไงอยู่ทั้งเดือน
บาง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 คนเขาก็เอาให้มาผมก็เอาไปซื้อข้าวมากิน
อ๋อ บางคนเขาก็ให้เขามีน้ำใจ
ครับ ครับผม
โอ้ สุดสุด โอ้ลุงนี่ใบละสามบาท
ครับ
คือขายหมดนี้นะ ได้ร้อยใบก็ได้สามร้อยบาท
ครับ
ซึ่งงวดหนึ่งมันสิบห้าวันนะ
ครับผม
โอ้ลุง ยังถือว่าได้น้อยนะ
ผมคือผมคือผมว่าคนเอา
ทนเอา
ครับผม
โอ้ ยังมี ยังยังแบบ
<laughs>
ยังมีชีวิตแบบนี้อยู่เนาะ
ครับ
บางคนเขาน้อยเขาไม่เอานะ
ทำทำไงอ่ะ ผมก็ต้องสู้เอาอ่ะ
ต้องสู้เอาเนาะ
ครับผม
ชีวิตเกิดมาแล้วต้องสู้
ผมไม่ถอยแล้วครับ
โอ้ สุดยอด
ผมขอสู้อย่างเดียว
สู้เพื่อแม่
แค่แม่กับ อันนี้แหละแค่
กับเพื่อตัวเอง
กับผมมันกะ
โอ้ สุดยอด นะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มา จังหวัดแพร่นะครับ แล้วมาไหว้พระธาตุช่อแฮนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนลุงจางเนาะครับ ที่อยู่ตรงตรง
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเนาะ
ครับผม
ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หาเลี้ยงตัวเอง โดยขายลอตเตอรี่ได้ใบละสามบาท
เลี้ยงแม่อีก
เลี้ยงแม่อีก โอ้ แต่จิตใจเข้มแข็งมากเลยครับ ดูฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ สุดสุดสุดลุงขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สู้ๆครับ
ครับผม
นี่คือ <coughs> ที่คุณสิริกัญญานินเนตรนะครับ เอ่อ ภรรยาของท่านพันเอกอุทัยนินเนตร ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับผม
แล้วก็ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน ยี่สิบเอ็ด ลุง
ครับ
นี่นะ ทางคุณนายบาสนะ
ครับ
อุดหนุนลอตเตอรี่ลุงเนี่ย ทั้งหมดนี้นะ
ครับ
ให้หนึ่งหนึ่งพันบาท
ขอบคุณขอบคุณครับ
อาลุงเนี่ย นี่เป็นหนึ่งพันบาทนะ
ครับผม
เอออึ๊บเนี่ยแกก็ชีวิตลำบาก
ขอบคุณครับ
ลุง
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เออ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โอ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็กลับมาเที่ยว
้
เก็บมือน้องกำ
เออ
กลับมาเที่ยวใหม่นะครับ
โอ้พอได้รับเงินลมพัดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ
นอนนะหัวดอกก็ไว้ก่อน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแกทำไงฮะ
ผมผมขอนาฬิกาเรือนหนึ่งนะ
ขอนาฬิกาเรือนหนึ่ง
นาฬิกาเรือนหนึ่งถ้าถูกนะครับ
ครับผม
ให้กลับมาที่พระธาตุช่อแฮเนี่ยนะ
ได้ได้กลับมาแน่ครับ
โอ้ นี่นะครับจะซื้อเอ้าผมซื้อไป โอ้โหลุงเรียกว่าผมกับคุณนายนี่ก็พันสองแล้วนะ
ครับ
โอ้เฮงเก่งนี่แกผมมานั่งขายช่วยอยู่นี่ได้
ครับ
ได้พันสี่แล้วนะ ไปหาแม่ได้ยัง
ยัง
ต้องให้หมดอีกเหรอ
ผมจะรอให้หมดก่อน
เก้า
ให้หมดโอ้โหใจแข็งมากเลยครับ ลุงดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจมากไหมฮะ
วันนี้ผมวันนี้ผมภูมิใจเลยครับ
เหรอ
ครับผม
นี่คือทางคุณนายบ้านเนี่ย
ครับ
ซื้อตั้งเก้าใบเลยนะ
ครับ
ดี ความในใจรู้สึกเป็นยังไง
วันนี้ใจใจผมเต้นตุ๊บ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 
เออ ใจยุตุบเลยเนาะได้เนี่ยแบงค์พันเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห อ้าวอวยพรหน่อยครับ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เออ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมผมขออย่างเดียว
อ่า
เอาเอานาฬิกามาให้ผมเดือนหนึ่ง
โอ้อยากมีเวลา
ครับ
อยากรู้เวลา
ครับ
โอ้สุด
นาฬิกาข้อนะครับ
ๆโอ้นี่นะครับ นี่ทางคุณนายบ้านนะได้ซื้อจำนวนเก้าใบนะครับ
ครับผม
นี่ครับเย็บติดกันแล้วนะครับเก้าใบ
ครับผม
เนี่ยฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ สุดๆครับ